ฮัลโหลทุกคน นี่มันก็นานแล้วนะที่เราไม่ได้ลงคลิปเลยครึ่งปีได้มั้ง ก็คือช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ยุ่งๆกับการทำงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แล้วก็หลังจากกลับจากไต้หวันนะคะ ที่ปาล์มบอกไปว่าจะทำคลิปการซื้อคอนโดมือสองอ่ะ ก็ดันป่วยขึ้นมาอีก ก็เลยไม่มีกระจิตกระใจไม่มีเสียงพอที่จะทำคลิป แล้วมันก็ผ่านมานานจนเริ่มแบบขี้เกียจเรื่อยๆเรื่อยๆอะเนาะ ก็วันนี้ในที่สุดเออแต่งหน้าออกไปเที่ยวมาก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วทำคลิปแล้วกัน ก็จะมาพูดถึงเรื่องการซื้อคอนโดมือสองตามสัญญานะคะ ซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าทุกคนสนใจไอ้สัญญานี้ไหม แต่ว่าก็นั่นแหละเป็นความรู้แบ่งให้ทุกคนละกัน การเลือกซื้อคอนโดสำหรับปาล์มอะ เพราะว่าอยู่บ้านมาก่อนเนาะ สิ่งที่ปาล์มรู้สึกว่าคอนโดมันดีกว่าบ้านมีเพียงข้อเดียวสำหรับปาล์มนะ ก็คือสถานที่ที่มันสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ปาล์มสามารถแบบไปทำงานแบบครึ่งชั่วโมง แล้วก็แป๊บเดียวก็กลับถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ย หรือกลับดึกอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่าคอนโดเราก็ค่อนข้างจะติดรถไฟฟ้า เออ ส่วนนอกนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่หรือว่าความสะดวกสบายต่างๆอะไรเงี้ย แบบการต่อเติมหรือการที่เราจะตกแต่งห้องเพิ่มอะไรเงี้ย มันก็จะมีข้อจำกัดที่มากกว่าการอยู่บ้านอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกซื้อคอนโดเราก็แนะนำว่าเราก็ควรจะคำนึงถึงสถานที่เป็นหลัก ถ้าเกิดว่าคอนโดที่เราดูอยู่เนี่ยมันไกลจากที่ทำงานมาก หรือไกลจาก สถานที่ที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตมากเนี่ย มันก็ไม่สะดวกเนาะ แล้วก็ถ้าเราจะต้องมาเสียค่ารถหลายๆต่อเพื่อไปทำงานไปเรียนหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่คุ้มเลย ด้วยความที่เราก็มีงบจำกัดเนาะ แล้วก็เราอยากได้พื้นที่ที่มันมากหน่อย เพราะว่าเราอยู่บ้านมาก่อน ถ้าอยู่ห้องแคบๆเล็กๆเราไม่ชอบอะ แถมเราก็ต้องเลือกสถานที่ที่มันแบบเออสะดวกในการทำงานเนาะ เราก็เลยเออซื้อคอนโดมือสองดีกว่า ก็คือ ราคามันได้ แล้วก็ห้องก็โอเคใหญ่ดี สถานที่ก็สะดวกสบายนะคะ มันก็ตอบโจทย์ทุกอย่าง มันอาจจะเสียเปรียบตรงที่ว่าคอนโดมือสองเนี่ย ดอกเบี้ยมันจะราคาสูงกว่าบ้าน หรือคอนโดมือหนึ่งนะ เออ อยากให้ทุกคนคิดให้ดีๆ สิ่งที่ต้องคำนึงนอกจากเรื่องดอกเบี้ยที่มันจะสูงกว่าคอนโดมือหนึ่ง ก็คือเงินกู้ที่ธนาคารจะปล่อยนะคะ สำหรับใครที่จะกู้เพื่อจะซื้อบ้านและคอนโดมือสองนะ ทุกคนจะต้องรู้เอาไว้ว่าธนาคารนะเขาจะไม่ปล่อยกู้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าราคาที่คุณตกลงจะซื้อจะขายกับเจ้าของอ่ะมันหนึ่งล้านบาทใช่ปะ ธนาคารนะเขาจะปล่อยกู้ให้ได้อย่างมากแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราจะต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านไว้เป็นค่าเหมือนมัดจำค่าจะพูดว่าไงเดียดาวอ่ะให้กับเจ้าของอ่ะเข้าใจปะ เออเราจะต้องมี หนึ่งแสน บาทสำรองไว้แล้วก็ เก้าแสน อ่ะเราอาจจะไปกู้กับธนาคาร แต่แต่แต่มันจะมีข้อจำกัดอีกข้อนึง สมมติว่าบ้านหรือคอนโดที่เจ้าของจะขายอ่ะมันราคาล้านหนึ่งใช่ปะ แต่ว่าตอนธนาคารอ่ะเขาส่งคนมาประเมิน มันจะต้องมีการประเมินด้วยนะทุกคน ตอนที่ธนาคารอ่ะส่งคนมาประเมินอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ประเมินราคาบ้านหรือคอนโดนั้นๆในราคาหนึ่งล้านก็ได้นะ เขาจะประเมินว่าจริงๆแล้วบ้านเนี้ยมันอาจจะแค่ราคาแค่ เก้าแสน เท่านั้นเอง มันไม่ควรจะแบบหนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็จะปล่อยกู้ให้เราอย่างมาก อย่างมากนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าแสน บาท งงปะ ก็คือสมมติว่าเจ้าของขายให้เรา หนึ่งล้านบาท ธนาคารประเมินมาว่าบ้านหรือคอนโดอันเนี้ยมันแค่ เก้าแสน บาท เพราะฉะนั้นน่ะธนาคารจะปล่อยกู้ให้แค่อย่างมากนะ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก ขีดเส้นใต้อย่างมากของ เก้าแสน บาท ซึ่งเอาตามความจริงนะ บางทีธนาคารอาจจะปล่อยกู้เราได้ไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นน่ะเราจำเป็นที่จะต้องมีเงินสำรองอย่างน้อย อย่างน้อยนะ PALM คิดว่าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านหรือคอนโดที่เราจะซื้อนั้นนั้น มาถึงขั้นตอนการกู้ธนาคารนะคะ อันนี้สำหรับคนที่จะกู้จะมาบอกว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้าง ก็คือพอเราตกลงที่จะซื้อกับผู้ขายแล้วเนี่ย ในราคาสมมุติ หนึ่งล้านบาทนะ เราจะต้องไปที่ธนาคารนะคะ เพื่อยื่นทำเรื่องขอกู้ ซึ่งในการขอกู้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเอกสารดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือแน่นอนสำเนาบัตรประชาชน สอง ก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สาม สลิปเงินเดือนย้อนหลังประมาณ หก เดือนนะคะ สี่ หนังสือรับรองการเป็นพนักงาน ถ้าเกิดใครเป็นพนักงานประจำก็ขอกับบริษัทได้เลย เขาก็จะมีการระบุนะคะว่าเราอ่ะมีรายรับกับบริษัทนี้เท่าไหร่ เริ่มเป็นพนักงานตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันสะดวกมาก เพราะว่าเราอ่ะสามารถขอ statement ย้อนหลังจากแอปธนาคารได้แล้วนะทุกคนลองไปกดดูมันจะมีบริการหรืออะไรสักอย่างอ่ะก็กดกดขอไปนะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปขอที่ธนาคารต้องเสียอีก สองร้อย บาท สองร้อย บาทก็เป็นเงินนะเธอ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายที่เราได้ทำการตกลงซื้อขายกับผู้ขายเนาะ ซึ่งตามปกติแล้วอ่ะเจ้าของอ่ะเขาจะมีการระบุเอาไว้ว่าเราอ่ะจะต้องจ่ายค่ามัดจำเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ และถ้าผิดสัญญาเราอ่ะจะต้องเสียเงินมัดจำนี้ไป ซึ่งค่ามัดจำเนี่ยก็แล้วแต่เราจะตกลงกับเจ้าของเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีของแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยถ้าใช้ดีก็ระบุลงไปในหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายด้วยก็จะดี สำหรับแบบฟอร์มเนี่ยปกติแล้วอ่ะผู้ขายเขาจะเป็นคนทำให้เรานะ แต่ถ้าเราอยากจะเช็คอ่ะเราสามารถเช็คในเน็ตได้นะ มันมีให้เราเข้าไปดูได้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอกสารของทางฝั่งผู้ขายที่เขาจะต้องเตรียมให้เรานะคะ หนึ่งก็คือแน่นอนบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้านเช่นกัน สาม โฉนดที่ดินนะคะ แต่โฉนดเนี่ยถ้าสมมติว่ามีเจ้าของหลายคนน่ะเราจะต้องขอสำเนาบัตรประชาชน และก็สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของทุกคนมาให้ครบให้หมดนะ ถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเอกสารเราครบเราก็สามารถไปยื่นกู้กับธนาคารได้เลย ในการกู้ธนาคารนะคะ PALM อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจว่าตัวเองมีเครดิตดี ไม่เคยเบี้ยวหนี้ ไม่เคยมีแบ็คลิสต์อะไรต่างๆเนี่ย ให้เข้าไปถามหลายๆธนาคารนะคะ เพื่อเปรียบเทียบดอกเบี้ยของแต่ละธนาคาร วิธีการคิดดอกเบี้ยเนี่ย เขาจะคิดจาก เอ็ม อาร์ อาร์ ลบด้วยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ สมมุติว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคาร A มันคือ หก ปีนี้เขามีเหมือนเขาเรียกว่าโปรโมชั่นอะไรประมาณนั้นอะลบ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคุณจะต้องเสียดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หก ลบ สาม ก็เท่ากับ สาม ใช่ไหม เท่ากับว่าดอกเบี้ยของคุณอะก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าให้ลองไปดูหลายๆธนาคารนะว่าเขาอะมีข้อเสนอยังไงบ้าง แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน ทีนี้พอเรามีธนาคารที่ให้ benefit เราได้ดีที่สุด เราก็ยื่นกู้ธนาคารนั้นไปธนาคารเดียวเลยนะคะ เพราะว่าการที่เรายื่นกู้หลายธนาคารเนี่ย มันจะต้องมีการเซ็นเพื่อ ขอเช็คเครดิตบูโร ซึ่งมันอาจจะทำให้มีผลหรืออาจจะไม่มีผล อันนี้ปาไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันก็เหมือนจะไม่ค่อยดีถ้ามีการไปขอดูเครดิตบูโรบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเรามั่นใจนะว่าเราแบบผ่านแน่นอน เลือกธนาคารที่ดอกเบี้ยน้อยที่สุด แล้วก็ยื่นกู้ไปเลยทีเดียวนะคะ พอมาถึงขั้นตอนที่ว่าโอเคเรายื่นกู้เอกสารครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ธนาคารเขาก็จะติดต่อมาหาเรานะคะ แล้วก็เออเขาก็จะมาเสนอว่าเออดอกเบี้ยได้เท่านี้เท่านี้นะ เขาจะปล่อยกู้เท่านี้เท่านี้นะ คร่าวๆก่อนนะคะ จะถามเราเรื่องการเข้าไปประเมินบ้านที่ต้องถาม เพราะว่าบางธนาคารอ่ะเขาจะมีการเก็บค่าประเมินด้วย มันจะประมาณหลักพันเนี่ยแหละ ปาไม่แน่ใจแล้วแต่ธนาคารนะ แต่แต่แต่มันมีบางธนาคารที่ไม่เสียค่าประเมินด้วยนะ ก็ลองไปเช็คกันดูเอง พอเราตกลงจ่ายเงินค่าประเมินเรียบร้อยเนี่ย ธนาคารเขาก็จะส่งคนมาประเมินบ้านหรือคอนโดที่เราจะซื้ออีกทีนึง พอประเมินผ่านแล้วเนี่ย ก็เป็นอันว่าขั้นตอนการกู้จบเรียบร้อยสมบูรณ์ ถ้าสมมติว่าเราตกลงเรียบร้อย เราก็นัดวันโอนบ้านกับผู้ขายได้เลย มาถึงขั้นตอนการโอนบ้านนะคะ เราจะต้องไปที่สำนักงานเขตที่ทะเบียนบ้านนั้นๆอยู่นะ อย่างเช่นสมมติว่าเราซื้อคอนโดแถวเออจตุจักร เราก็ต้องไปสำนักงานเขตจตุจักรอะไรประมาณนั้นน่ะ พอไปถึงปุ๊บเราก็ต้องรับบัตรคิวนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ธนาคารเราจะต้องนัดเขามาพร้อมกับเจ้าของบ้านเนาะ เขาก็จะไปทำเรื่องอะไรต่างๆให้เรา วันที่เราโอนบ้านอ่ะ เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียนะคะ ก็คือค่าจดจำนอง แต่ว่าปีนี้ที่ปาล์มซื้ออ่ะ ค่าจดจำนองอ่ะ รัฐคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมาก ที่สองก็คือค่าโอนนะคะ ปกติแล้วอ่ะ มันจะแล้วแต่การตกลงว่าจะให้คนละครึ่งกับคนขาย หรือว่าเราจะเป็นคนจ่าย หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคอนโดเนี้ยที่ปาล์มซื้ออ่ะ มันโชคดีตรงที่ว่าเจ้าของอ่ะ เขาจะจ่ายทุกอย่างในวันโอนให้เราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปแต่ตัว ก็ไม่เชิงตัวหรอก ไปกับเงินจำนวนมหาศาล ก็ไม่ได้มหาศาลขนาดนั้น แต่ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ในชีวิตเราอะเนาะ เอาเงินไปก็ถือเช็คไป แล้วก็ธนาคารเขาก็จะถือเช็คของจำนวนเงินที่เราจะกู้เนี่ยไปด้วย ประมาณนั้น แล้วก็เออมันก็จะต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่ออยู่ที่สำนักงานเขตนะคะ เราก็ต้องเซ็นนู่นเซ็นนั่นเซ็นนี่อะไรอย่างนี้ พอจบขั้นตอนการโอนปุ๊บ เราก็จะได้รับสำเนาโฉนดมานะคะ ซึ่งเราจะยังไม่ได้ตัวจริงเนาะ เพราะว่าตัวจริงเนี่ยมันจะต้องจำนองอยู่กับธนาคาร เข้าใจใช่ไหม เราจะต้องผ่อนกับธนาคาร เพราะฉะนั้นตัวจริงเราก็ไม่ได้ถือไว้อะไรประมาณนั้น ก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นทุกอย่างนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับขั้นตอนการซื้อคอนโดซื้อบ้านมือสอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์หรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้แน่นอนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคลิปที่ชาติหนึ่งมาที เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามมาเร็วๆและมาบ่อยๆ อ๋อ เพิ่งเห็นว่าคนกด Subscribe ร้อยคนแล้ว ร้อยคนฉันก็ดีใจมากๆแล้วนะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยกด Subscribe ให้กัน เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆละกัน สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย